ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ FC ประมาณทุ่ม เดี๋ยวอีกหน่อยก็เลิกแล้วไม่เสร็จค่ะ FC ทำเรื่อยๆค่ะ ในสไตล์ของเรานะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปเอาแผ่น Heavy, heavy. Oh my God. My last two. There. So proud to be me. I have to work for myself. Oh dear. Oh, that's nice. Oh. It's okay. Yeah. Oh dear. Go be done here. Yes. Yes. ดอกแอปเปิ้ล นั่งชิวๆค่ะปูแผ่นหินลงพื้นทำที่นั่งตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลย มุมสีม่วงค่ะ ตรงนี้จะเป็นดอกสีม่วงเข้ม แล้วก็สีม่วงอ่อนนะคะ สลับกันไป แม้แต่ดอกโรสแมรี่ก็เป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ สวยงามนะคะ FC นี่ตัวผึ้งชอบมากเลยดอกนี้ Oh my god เสร็จแล้วค่ะ FC มนทำคนเดียว เสร็จแล้วค่ะ Look at this. It's not perfect, but okay. สำหรับวันนี้มนก็ทำเอาแผ่นซีเมนต์ลง มนก็ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็คือต้องเอาไอ้ทรายลงนะคะ ต้องเอาทรายลงก็อยู่ตรงนี้นะคะก็มนก็เริ่มเอาลงแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ว่า โอ้ I need cup of tea. On I need cup of tea, blueberry cakes. Oh, that's what I need. Blueberry cake ค่ะ FC
Mm. You deserve a rest.
เราเป็นมุมเล็กๆนั่งเล่นนะคะสำหรับมนอาจจะไลฟ์สดตรงนี้เป็นมุมที่มนนั่งไลฟ์สดนะคะ มนก็ดื่มน้ำชา peppermint tea blueberry meringue cake นะคะ โอ้ สุดยอดค่ะ
Aloy?
ถ้าจะให้ดีต้องมีแดดนะคะ FC If sunshine gonna be perfect.
อร่อยมากค่ะ นี่คือความ สำเร็จ ของการทำที่นั่งเล่นเล็กๆนะคะ โดยไม่ได้ ซื้อแค่ถุง ทรายเนาะ3 ถุงนะมนจ่ายไปแค่ไม่กี่ตังค์นะ พื้นก็เอามาจากบ้านเจ้านายทิ้งนะมนก็ไปเก็บมาทำ อันนี้ก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มนทำก็ภูมิใจนะคะสำหรับ คือมนพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าอยากทำมุมตรงนี้นะคะ มุมเป็นที่นั่งเล่นนั่งไลฟ์สดดูสวนนะคะ เวลาทำสวนเสร็จมันก็มานั่งชิลๆตรงนี้นั่งดื่มน้ำชาดื่มร้อนน้ำเย็นๆนะคะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ ดีใจค่ะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่าน ที่ติดตามมณฑาเรือนไทยแล้วก็อย่าลืมนะคะ Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะว่ามนทำอะไรนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ